เอาอีกหนึ่งเรื่องนะคะเล่าเป็นเหตุค่ะใครที่ชอบดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะมีผู้หญิงคนนึงเขาชาวบ้านนะคะที่ปราจีนบุรีจะเดินออกไปกรีดยางก็ไปแต่เช้าเนาะปรากฏไปถึงผ่านหน้าบ้านหลังนึงพังงะเลยค่ะเจอขาคนอ่ะชี้ฟ้าอยู่
อืม
เดินไปดูปรากฏว่านี่สภาพนี้ที่เจอ
อา
เป็นผู้หญิงเสียชีวิตอยู่ในโอ่งมังกรค่ะ
โอ้
ขาชี้ฟ้าแบบนี้เลยอ่ะจังหวะภาพที่เธอเห็นคือแบบนี้เธอช็อกมาก กรีดยงกรีดยางอะไรกรีดก่อนแล้วตอนเนี้ย
โอ้โฮ ก็คือศีรษะทิ่มลงไปข้างล่าง
ใช่ค่ะ
ครับ
ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสี่ปีชื่อนางโกมินเงินขาวนะคะนอนหงายขาชี้ฟ้าอยู่ในโอ่งซึ่งโอ่งใบนั้นเนี่ยน้ำเต็มใบเลยส่วนใบข้างๆเนี่ยนะคะไม่มีน้ำ
ครับ
ลักษณะตอนแรกเขาบอกว่ามันแปลกๆนะลักษณะเนี่ยดูเหมือนมีคนเอาร่างไปวางไว้ในลักษณะเอาหัวทิ่มลง
อา
อ้าวหลายคนก็ตกใจแล้วว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นประเด็นเรื่องของการฆาตกรรมหรือเปล่าแต่พอศพขึ้นมาชันสูตรเบื้องต้นตรวจสอบดูนะคะไม่มีบาดแผลจากการถูกทำร้ายเลยค่ะทรัพย์สินก็ไม่ได้หายด้วยในตัวผู้ตายเนี่ยพบมือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็เงินสดสามร้อยสิบเก้าบาทเอ๊ยยังไงดีผู้ตายอยู่คนเดียวด้วยไม่มีญาติมิตรที่ไหน
ครับ
สืบสาวราวเรื่องไปนี่คือของที่เจอในตัวผู้ตายนะคะ
อืม
สืบสาวไปอ่ะผู้ตายเคยแต่งงานมีลูกด้วย
ครับ
เลยไปถามอดีตสามีค่ะชื่อนายประยูรขันตินูวัยห้าสิบสี่ปีอดีตสามีบอกอ๋อก็เลิกกันมานานแล้วนะเลิกมากว่าสิบปีแล้วล่ะตอนอยู่กินด้วยกันเป็นผัวเมียก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
อยู่คนเดียว
เราก็ถามว่ามีปัญหาอะไรกันทำไมถึงเลิกรากัน
ผมก็อยู่ผมก็อยู่บ้านต่างหากผมก็อยู่ต่างหากอยู่
ครับ
อดีตสามีบอกโอ้โหอยู่ไม่ไหวอ่ะ
ไอ้เมียใหม่ อันนี้เมียเก่าผม
เขากินเหล้าเยอะมาก
มีลูกคนเดียว
กินเหล้าหนักมากสามีใช้คำว่ากินเหล้าจนหัวราน้ำเวลาเมาทีเนี่ยเดินก็แทบจะเดินไม่ไหวเลยบอกอยู่ไม่ไหวแล้วขอเลิกเลิกกันเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยดื่มเหล้าหนักซึ่งตัวนายประ
ครับ
เดินประมาณเจ็ดโมง
ยูรเองก็เลิกลากันไปมีภรรยาใหม่ส่วนผู้ตายก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในกระท่อมหลังเกิดเหตุที่อยู่ในสวนยางพาราที่ปราจีนบุรี
ตกแต่ วานเย็นแล้ว ไม่มีใครอยู่
ทีนี้ตอนเกิดเหตุมันไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยค่ะ
มีบ้านคนอยู่
แต่อดีตสามีบอกว่า
ข้างๆเนี่ยมันอยู่กับคนกรีดยางก็ไม่สนใจไง
ก็คงจะเมาเหมือนเดิมนั่นแหละ วันเกิดเหตุก็คงจะสิบธันวาคมก็คงจะเมาอ่ะเดินแทบไม่ไหวโซซัดโซเซคิดว่าคงจะเดินไปนั่งพักตรงโอ่งมังกรตรงนี้แหละ
ครับ
แต่คงเมามากจริงอาจจะเป็นจังหวะนั่งพักแล้วก็ หงายหลังผลอยหลับไป
อา
เมาหลับอ่ะหมดสติหงายหลังไปแล้วก็จมหัวจุ่มลงไปในน้ำ ด้วยความเมาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยเมาหนักด้วย
ครับ
จมน้ำไปเลยอาจจะเสียชีวิตด้วยสาเหตุแบบนั้นนะคะแล้วตอนเกิดเหตุก็ไม่มีใครผ่านมาเห็นด้วยก็เลยน่าจะเสียชีวิตแบบนี้คือลักษณะโอ่งมังกรมันค่อนข้างใบใหญ่นะคะความสูงเนี่ยหนึ่งเมตรผู้ตายนางโกมินเนี่ยสูงหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรถ้าเป็นจังหวะนั่งตามที่อดีตสามีสันนิษฐานจริงๆก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกัน
อา
ตกแต่วานเย็นแล้ว
อืมแล้วตรงนั้นไม่มีใครอยู่
อืม ไม่มีใครอยู่มันห่างกัน
ห่างห่างมีบ้านคน
มีบ้านคนอยู่ข้างๆเนี่ยมันอยู่กับคนกรีดยางเขาไม่สนใจไงเขาทำงานเขา
ติดใจอะไรไหม
ไม่ไม่ หมอหมอเมาอยู่แล้วจะยืนเดี๋ยวยืนไม่อยู่อยู่แล้วแล้วไปนั่งอยู่ปากโอ่งอืมแกชอบกินเหล้า
<laughs>
เราได้คุยกับนางสาวพนิดานะฮะเป็นลูกสาวคนเดียวของผู้ตายนะครับบอกว่าก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายของแม่นะเพราะรู้ดีว่าแม่เนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้า
ค่ะ
แล้วชอบไปนั่งเล่นบนปากโอ่ง
อา
อ่ามันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ลักษณะแบบนี้นะครับ
ตอนที่แม่เขาเสียชีวิต
ส่วนนางชลาลัยที่เป็นหลานสาว เธอบอกว่าเธอได้พบกับผู้ตายเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตก็ยังคุยถามไถ่กันอยู่นะ
ค่ะ
ยังเตือนอยู่เลยว่าเอออย่ากินเหล้ามากนักนะเพราะว่าอยู่คนเดียวด้วยนะเป็นอะไรขึ้นมาจะไม่มีใครช่วย
อืม
ที่เขาจะเสีย
ค่ะ
กลางคืนก็นอนห่มผ้าด้วยนะอากาศมันหนาว
นี่เรา เห็นเขาอยู่ประมาณ
เออ
สองสามชั่วโมงใช่ไหมก่อนที่เขาจะเสียชีวิต
หัวน้าเป็นห่วงออมนะแม่ออมดูแลตัวเอง
ก่อนที่เขาจะเสียนี่เราก็ เห็นเขาอยู่ประมาณ สองสามชั่วโมงใช่ไหมก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไปเนาะ อ๋อ
ก็หนูมาส่งเขาค่ะแล้วเวลาหนูขี่รถหนูชอบคุยกับเขา
อืม
แล้ว แล้วเวลาอยู่สองคนเขาจะพูดดีค่ะแต่เวลาอยู่ต่อหน้าคนเขาจะแกล้งด่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูก็ไม่รู้หนูก็ไม่ได้เห็นไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนี้ อืมก็คือหนูมาเห็นอีกทีคือตอนเช้า หนูยังจะติดใจเอาความไหมทางญาติจะติดใจเอาความไหม ก็คือหนูคือปรึกษากันแล้วแหละญาติพี่น้องคุยกันหลายๆคนคือในกรณีนี้คือไม่มีใครเห็นอะไร
ตอนนี้ญาติญาติก็เตรียมจัดงานศพที่วัดนะครับจะสวดพระอภิธรรมศพสามคืนนะครับหลังจากนั้นจะฌาปนกิจศพนะครับ เราก็ไปที่สวนยางพารานะฮะท่านผู้ชมครับ เป็น จุดที่เป็นกระท่อมนะครับ ตอนนี้กระท่อมก็ปิดเอาไว้นะครับปิดทิ้งเอาไว้มีโอ่งมังกรของนางโกมินที่ตกลงไปเสียชีวิตเนี่ยถูกคว่ำทิ้งเอาไว้ที่หน้าบ้าน ตรงจุดนี้นะฮะ ชาวบ้านบอกว่าผู้ตายมักยืนคุยอยู่คนเดียวตรงโอ่งมังกรเกือบทุกวันนะฮะตอนที่แกยังมีชีวิตอยู่นะครับ แถวนี้เนี่ยมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่สี่หลังนะฮะ ซึ่งสี่หลังนี้มีคนอยู่สามหลัง ตอนเกิดเหตุไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะฮะ ก็เลยไม่มีใครช่วยได้ทันนะครับผู้ตายชาวบ้านบอกว่าเป็นคนมีน้ำใจนะฮะความจริงแล้วเนี่ยก็ทำงานรับจ้างนี่แหละเวลาทำงานก็ทำเต็มที่นะครับแต่ก็อย่างที่ลูกหลานบอกคือแกชอบกินเหล้า
ค่ะ
นะฮะแล้วชอบนั่งเล่นที่ปากโอ่งนะครับ เราถามไปยังตำรวจนะครับผู้กำกับการสภ.นาดีนะครับยืนยันว่าจากการชันสูตรของแพทย์ ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีร่องรอยการต่อสู้ในที่เกิดเหตุนะครับสันนิษฐานว่าก็คงจะ พลัดนะฮะแล้วก็เสียหลักตกลงไปในโอ่งนะฮะ
อืม
แล้วอยู่คนเดียวก็ไม่สามารถจะดันตัวขึ้นมาได้นะครับจังหวะทิ่มลงไปเนี่ยศีรษะเนี่ยก็ดันตัวขึ้นมาไม่ไหวนะครับก็เสียชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม